อ้าวครับคุณผู้ชมวันนี้ผมนะครับเด็กติดเกม STUDIO นะครับวันนี้เราก็อยู่เกม Roblox ใน map มินิเกมหรรษานะครับ map นี้ก็เป็น map ที่รวมมินิเกมเยอะๆไว้นะครับ มาเลยครับอีกสี่วินะครับ สอง หนึ่ง เกมจบแล้วครับ เกมที่แล้วครับ อีกเก้าวิมินิเกมก็จะเริ่มนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าเราจะเจอมินิเกมแบบไหนนะครับ ผมว่าเราน่าจะอืมแสงไฟตามจังหวะนะครับ เราเจอ อีกเก้าวิอีกแปดวิจะเริ่มนะครับ มี แสงไฟตามจังหวะเหรอครับ ผมไม่เคยเล่นมินิเกมนี้มาก่อนเลยนะครับ น่าจะเป็นแบบหลบโน้ตเพลง จังหวะที่มันเป็นแสงบอกครับ ให้หลบให้ได้แบบนี้ครับ นี่ก็เข้ามาเป็นมุมมองด้านข้างนะครับ โดดข้ามแบบนี้น่าจะใช่มั้งครับ โดดข้ามแบบนี้ไม่ให้โดน นี่โดดไป โดดไป โดดไปครับ โดดไป โดดไปไม่ข้ามครับ ตายเลยครับ โอ้ต้องรออีกสี่สิบสองวินะครับ เขาก็จะจบเกมครับ หกห้าสี่สามสองหนึ่ง เกมเมื่อกี้จบแล้วนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าเราจะเจอมินิเกมแบบไหนอีกครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นมินิเกมที่ไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้ายากผมจะเล่นไม่ผ่านนะครับ <laughs> เพราะแต่แต่ถ้าง่ายเกินไปก็ไม่มีความท้าทายครับ ตรีบล็อกอย่างนั้นเลยครับ <laughs> map parkour ชัดๆผมขอบอกไว้เลยนะครับว่าผม parkour ไม่เก่งเลยนะครับ <laughs> ตายแล้วตู จริงๆนะครับผมเป็นคนที่เล่น parkour ไม่ค่อยเก่งเลยครับ <laughs> ยิ่งเป็นแบบนี้อีกยิ่งยากเลยนะครับ <laughs> ตายแล้วเล่น parkour ไม่เก่งนะครับ <laughs> แต่เราไม่เคยกลัวครับ มาเลยครับ โอ้ย ผมคิดว่าผมไม่น่าจะผ่านนะครับ ต้องลองอีกนิด นี่แหละครับ ผมคิดว่าผมน่าจะตัดไปตอนแบบนี้ก็จบเลยดีกว่าครับ เพื่อไม่ให้กิน เวลาชีวิตของท่านผู้ชมนะครับ และอีกเจ็ดวิเวลาแห่งนรกผมก็จะจบนะครับ นี่ไงครับ นี่แหละครับประเด็นที่ผมไม่ชอบเล่นเกมปากัวครับ เพราะผมเล่นไม่เก่งอะครับ อืม ขอเป็นอะไรก็ได้ครับที่ไม่ใช่ปากัวครับ อื อะไรก็ได้ครับที่ไม่ใช่ปลากลัว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ปลากลัวอืมสงครามปกป้องเมืองนะครับ มินิเกมนี่ผมเดาว่าน่าจะเป็นสองเมืองมั้งครับระหว่างเมืองสีฟ้าและก็เมืองสีแดงนะครับ น่าจะมาสู้กันเพื่อปกป้องบ้านเมืองอะไรแบบนี้ครับ ผมได้อยู่ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ มาดูกันเลยครับ อีกห้าวิ เกมก็จะเริ่มแล้วนะครับ มาดูกันเลยฝั่งสีแดง มาเลยกันเลย ผมคิดว่าผมน่าจะเก่งอยู่นะครับมินิเกมนี้เพราะผมเป็นคนที่เก่งเรื่องการฟันดาบมากเลยครับ ถึงแม้ในชีวิตจริงจะฟันไม่เก่งก็ตามครับนี่ฟันไปครับ นี่ มาเลยมาเลยไล่ตามเลยครับไล่ตามจะหนีไปไหนพ่อหนุ่มเออเออเออข้างหลังข้างหลังเขาข้างหลังเขาข้างหลังเขาอุ้ยตายจนได้นะครับ มาลุ้นกันเลยนะครับว่าฝั่งไหนจะชนะ ฝั่งสีน้ำเงินชนะนะครับด้วยสองต่อศูนย์ผู้เล่นนะครับ ฝั่งเราเหลือสองคนนะครับ อีกแปดวิมินิเกมใหม่ก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ แบบนี้ผมว่าก็เป็นแมปที่เล่นสนุกนะครับไม่มีอะไรตายตัวครับแค่เล่นเกมมินิเกมไม่ใช่ดิแค่เล่นมินิเกมให้ผ่าน มินิเกมแต่ละอันก็ไม่สั้นไม่ยาวจนเกินไปนะครับผมคิดว่าเป็นแมปที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับผม เล่นฆ่าเวลาได้ดีครับ อะไรครับ น่าจะเป็นแบบสู้อีกแล้วนะครับ เหลือรอดคนสุดท้ายมั้งครับในมินิเกมนี้ ใครอยากให้ผมรีวิว Roblox ในแบบอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ นี่ฟันไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเลยมาสาวน้อยฟันฟันบอกแล้วการทำร้ายผู้หญิงเป็นเรื่องถนัดของข้า เอ้ยทำไมเอ้าเอ้า อะไรครับตายได้ยังไงครับ อืมไม่รู้ดิครับตายได้ยังไง <laughs> ต้องรออีกสามสิบสองเอ็ดวิเหรอครับไม่งั้นก็คนสุดท้ายที่เหลืออยู่ครับ อืม ใครจะเป็นฝ่ายชนะนะ นี่ไงครับมีคนชนะแล้วครับ อืม อืม อีกเก้าวิมินิเกมต่อไปก็จะเริ่มอีกแล้วนะครับ ขอเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ปลากลัวอีกนะครับ อะไรครับลำเลียงตู้เก็บสินค้าเหมืองแร่อืม ผมก็ว่าเป็นมินิเกมที่ค่อนข้างง่ายอยู่นะครับสำหรับผมแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะผ่านไหมครับ <laughs> อะไรไม่รู้ครับยากง่ายไม่รู้ครับขอแค่เอาพูดคำว่าง่ายไปก่อนนะครับสำหรับเราครับ แล้วมันก็จะผ่านไปได้เองนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเลื่อนเริ่มทำงานแล้วครับ มาเลยครับ แบบนี้โดดไม่ได้ เอ้ยไม่ใช่ครับมินิเกมนี้โดดไม่ได้นะครับ เพราะถ้าโดดได้ก็คงขี้โกงอะครับ <laughs> หลบไปเลย ช่วงแรกๆก็ง่ายนะครับ อุ้ยถ้าพลาดนี่ถือว่าพลาดยาวเลยนะครับ แบบวิ่งลง กลับอะครับ วิ่งไปสวนทางมันจะอืดๆแต่วิ่งตามทางครับ มันจะไวมากเลยนะครับ มาเลย จะไม่ตกนะครับ และอีกยี่สิบวิก็ผ่านแล้วครับ หลบไปเลยครับ เป็นมินิเกมที่ง่ายนะครับ เฮ้ยสวยแล้วสวยแล้วมันเริ่มไม่ง่ายแล้วดิครับ อุ้ยนี่ไงครับ ยังมีช่องแคบอยู่ครับ เอ้ยเหลืออีกสี่วิสี่วิทำใจสามสองหนึ่งอุ้ย แพ้ก่อนนะครับ ตายก่อน ถ้าไม่ตายนี่คงชนะแล้วนะครับเหลืออีกแค่ไม่กี่วิอะครับ <laughs> เซ็งจุง อีกห้าวินะครับมินิเกมต่อไปก็จะเริ่ม มินิเกมสุดท้ายแล้วกันนะครับ แข่งกลิ้งลูกบอลนะครับมินิเกมสุดท้ายแล้วกันนะครับ เพราะมันเริ่มเยอะแล้วครับ เริ่มยาวแล้วครับคลิป แข่งกลิ้งลูกบอลนี่เป็นมินิเกมที่ต้องใช้ความสามัคคีมากเลยนะครับ ถ้าไม่สามัคคีก็ไม่ชนะนะครับ <laughs> มาเลย อีกสี่วิจะกลิ้งลูกได้แล้วนะครับ มา เขาเส้นชัยเลยครับว่าทีมไหนจะชนะ ผมก็อยู่ฝั่งสีแดงนะครับ อุ้ยทำไมติดกัน ถ้าไม่มีความพร้อมเพรียงก็อาจจะ ผลักติดกันก็ได้นะครับ ไปเลยไปเลย สุดยอด อะไร ผมคิดว่าผมน่าจะชนะอยู่มั้งครับ เพราะว่าฝั่งผมก็ค่อนข้างเข้าขากันอยู่นะครับ ไปเลยไปเลยพ่อหนุ่ม ไปเพื่อน ไป นี่ครับ เส้นไซก็อยู่ข้างหน้าแล้วครับ ผมว่าน่าจะผ่านง่ายอยู่นะครับ อย่าอย่าติดต้นกระบองเพชรเยอะนะ <laughs> จะชนะแล้วครับจะชนะแล้วเย้ เย้ผลักผลักอุ้ยเพื่อนผลักติดกันอ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนออกไปก่อนเพื่อนอุ้ยแพ้เลยนะครับ ตอนสุดท้ายไม่สามัคคีนะครับก็เลยแพ้ งั้นวันนี้ผมเด็กติดเกม STUDIO ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ